สวัสดีค่ะ Aiw เองสะใภ้ Japan นะคะ ก็วันนี้จะมาทำข้าวมันไก่นะคะ ก็มีเครื่องปรุงก็ตามที่ ตามที่เห็นเลยก็คือมีไก่นะ พอดีว่ามีล้อหนังไก่มา เมื่อสองวันก่อนเขาเก็บไว้ด้วย แล้วก็มีกระเทียม ผักชีสามต้นนี้ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เยนนะ ก็เกือบเกือบหกสิบบาท อันนี้เราก็ได้ซอสมาจากพอดีไปโอซาก้ามานะ ก็มี เดี๋ยวนี้เขาก็มีน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มข้าวมันไก่นะสำเร็จรูป แต่ว่าเราก็จะเอามาผสมกับ เอ่อ ซีอิ๊วดำด้วย แล้วก็มี อืม หอมดองนะ แล้วก็น้ำหอม น้ำหอมดองนะ มาใช้ผสมด้วย ข้าวไทยจ้า ถุงนี้ก็แปด แปดร้อยเก้าสิบเยนก็เกือบเกือบสามร้อยนะ น่าจะครึ่งโลอะหรือเปล่าโลนึง อ่ะ กิโลนึง ข้าวหอมมะลินะคะ แล้วก็มีแตงกวา แตงกวาญี่ปุ่นนะ หาแตงกวาไทยไม่ได้ละ ชั่วโมงนี้ ก็มีไก่นะ แล้วก็ที่ตวงข้าว เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเราก็ตวงข้าวไว้ก่อน แล้วก็ เอ่อ ล้างข้าวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาบอกสูตรต่อไปนะ วันนี้ก็จะใช้ข้าวหนึ่งถ้วยตวงนะ พร้อมกับน้ำประมาณหนึ่งขีดนะคะ อืม พอดีหม้อข้าวก็เล็ก อาจจะเย็นๆหน่อยนะ มาเริ่มกันเลย เดี๋ยว Aiw จะทำให้ดูเนาะ แล้วก็แจ้งส่วนผสมให้ดูด้วยนะคะ เผื่อใครอยากลองทำเองนะคะ ที่ที่บ้านที่ต่างประเทศก็น่าจะหายากเหมือนกันในญี่ปุ่นนะอืม ข้าวมะลิหอมมาก ยี่ห้อจัสมินนะ ที่ ที่บ้านก็กินยี่ห้อนี้อยู่ หอมมาก กลิ่นหึง กลิ่นมะลิมาก หนึ่งถ้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เดี๋ยวเราไปล้างข้าวกัน ซาว ซาวข้าวนะ ไม่ต้องไปล้างมาก ไม่อยากล้างมากเท่าไหร่ประมาณสักสองน้ำพอ ไก่ประมาณครึ่งกิโลนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอารากผักชี อืม เก็บต้นไว้นะ ไว้ไปกินกับ เอ่อ ข้าวมันไก่ อ้อ ลืมบอกไปมีพริกไทยด้วย อันนี้พริกไทยนะคะ ก็กระเทียม กระเทียมก็หมดเลยนะ สัก กี่หัวเนี่ย หัวหนึ่งนะ
ก็ สับกระเทียมเนาะ พอดีไม่มีเครื่องปั่นนะ ก็ต้องสับเอง ใครที่กำลังจะบินมาจากประเทศไทยแนะนำให้เอา ครกมาด้วยนะ เครื่องปรุงทั้งหลาย ค่ะเมื่อหั่นกระเทียมเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรา ทำการต้มน้ำซุปก่อนนะคะ ก็เราจะใช้ไก่นะล้าง ล้างไก่ให้สะอาดนะคะ
สำหรับน้ำที่จะต้มน้ำซุปนะ ก็คือเราจะเอาน้ำซุปนั้นไปหุงข้าวด้วย ดังนั้นน้ำก็ประมาณ สามร้อย ห้าสิบ เอ่อ สามร้อยกรัมนะคะ ประมาณนี้ ถ้าใครไม่มีถ้วยตวงก็ แก้วก็ได้ สาม ประมาณ สามแก้วครึ่งนะคะ สามแก้วกับอีกครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ตั้งไฟนะ รอ ระหว่างที่รอให้น้ำเดือด เราก็ เตรียม เอ่อ ผัด เอ่อ สามสหายก็คือพริกไทย รากผักชี แล้วก็กระเทียมนะคะ อืม รากผักชีนี่มันหอมจริงๆ หอม อยากจะให้กลิ่นเข้าไปในโทรศัพท์ด้วย <laughs> น้ำซุปเรานะก็ ใส่ ซีอิ๊วขาว
ก็เหลือประมาณนี้นะ ได้ที่ละ โอเค เราก็ใส่ลงไปใน หม้อซุปเลย ก็ปิดฝาต้มให้เดือดเนาะ เดี๋ยวก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ
น้ำเดือดก็ใส่ไก่ ลงไปนะ
ระหว่างนี้ก็จะมี น้ำพวกไข่ขอบไก่อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ช้อนออกมา เอาไข่มานะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ใน ข้าวที่เราจะหุงนะคะ เอาน้ำมันไปใส่ ไข่ไข่นี่แหละ อร่อย
เราก็พักน้ำซุปไว้ก่อนนะ ก็ได้ที่แหละ เดี๋ยวเรามา ผัดข้าวกันค่ะ ก็ใส่น้ำมัน เยอะหน่อยเนาะ ให้ทั่วกระทะเลย เพราะว่า เราจะ ต้องใช้น้ำมัน นำไป เอามันของน้ำมันนะคะ ข้าวเราจะได้มันมา ระหว่างใส่ก่อนที่จะใส่ข้าวอะทุกครั้งอิ๋วก็จะใส่ เออ ก็จะเจียว <laughs> กระเทียมจริงๆถ้ามีหอมแดงด้วยก็จะใส่หอมแดงด้วย มันจะทำให้ข้าวหวานขึ้นนะคะ ก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากเด้อ โอเค ก็ดูกรุบๆนิดนึง ไม่ต้องใส่กระเทียมเลย เอ้ยไม่ต้องใส่พริกไทยนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวลงไป ข้าวนี้เราแช่น้ำล้างซาวน้ำไว้นะ ก็ใส่ข้าวลงไป ผัด อืม หอมละ ใช้ไฟเบานะ อย่าใช้ไฟแรงนะ ผัดสักพักหนึ่งให้มัน น้ำมันเข้ากับข้าวนิดสักนิดหนึ่งนะคะ ได้ที่แหละ ก็เข้ากันดีแล้วนะ แล้วก็ เอาน้ำซุปที่เราเอามันมันมา ใส่ลงไป ก็ผัดอีกสักนิดหนึ่ง คนอื่นอาจจะทำแบบ คลุกน้ำมันเสร็จ หรือว่าบางทีก็ใส่น้ำมันในหม้อข้าวเลย ถ้าถ้าทำแบบนั้นก็จะไม่ใช่สไตล์นะ <laughs> หรือทำก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ให้รสชาติของความหอม ของกระเทียม แล้วก็น้ำซุป อ่ะ เป็นว่า เสร็จ
เสร็จแล้วนะคะ ให้ เอาข้าวที่ได้ นะ มาใส่ ในหม้อข้าว ก็เกลี่ยให้หมดนะคะ อืม โอเค เมื่อเราได้ข้าวแล้วนะ เราก็จะเอา น้ำซุป มาใส่ ก็ประมาณนี้เรียบร้อย เข้าไปตั้งได้เลย
สำหรับการทำน้ำจิ้มนะ คือบางคนอาจจะกิน อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มข้าวมันไก่โดยเฉพาะนะคะ จริงๆเขาก็อร่อยอยู่แล้วแหละ ยี่ห้อนี้นะน้องพรอร่อยมาก เขย่านะ เขย่าซะก่อน มันก็จะเผ็ดหน่อยนะ บ้านไหนแบบสามีไม่ทานเผ็ดนะคะ ก็จะประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ย โอเค ขออนุญาตชิมสักหน่อยอร่อยแซ่บอยู่แล้ว แต่เราชอบหวานหวานหน่อย แอบใส่ มันก็จะแบบ น้ำจิ้มไก่อะ ไอ้น้ำจิ้มข้าวมันไก่อะ แถวบ้านเลย สีนี้แหละ อืม สุดยอด เหมือนอยู่ไทยเลย อร่อยมาก มันจะเผ็ดนิดนึง ไม่นิดได้เยอะเลยแหละ เราไม่เผ็ดหรอก แต่คนที่จะกินกับเราเนี่ย ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจเขาสักนิดหนึ่ง ไม่ค่อย ไม่ค่อยแน่ใจเลยก็ใส่ผักชีลงไปนะ ให้มันฟินๆ ยิ่งเหมือนบ้านเราเข้าไปใหญ่ คือถ้า ถ้า ถ้าชอบกระเทียมสดก็ใส่กระเทียมสดได้นะคะ แล้วก็พริกสดนะ พริกจินดาอะไรเงี้ยไม่มีไง พริกสดที่นาโกย่ามันไม่มีเลยจริงๆ ซูเปอร์นี่ อ่าใส่หอมดองก็ได้นะ มันก็จะอร่อย หอมดองญี่ปุ่นมันอร่อยอยู่แล้วสองลูกก็พอนะ กระเทียม ใส่กระเทียมลงไป นะ โอเค โอ้โห เรียบร้อยค่ะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่
แทนหน้าตาข้าวมันไก่ของเรานะคะสวยงามมากก็แอบใส่ต้นหอมญี่ปุ่นไปนะ หนึ่งหนึ่งต้น อยากได้ความหวานของหอมนะ
อืมข้าวหอมน่ากินมาก จัดใส่จาน พร้อมเสิร์ฟ อืม สุดยอดเลย อ่า น่ากินมาก แต่งหน้าด้วย ผักชี โอ้โห แตงกวาเราก็ไปแช่เย็นหน่อยกิน เย็นๆ จะได้ ชื่นใจ แตงกวาได้กรอบด้วยเนาะอ๋อ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวมันไก่นะคะ สูตร Aiw เองนะ Aiw เองสะใภ้ Japan นะคะ ก็ แจกสูตร เนาะ ง่ายๆ ทำกินที่บ้านได้ ค่ะ